สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้อากาศร้อนเนาะค่ะเนาะ อากาศ สามสิบห้า องศาค่ะมื้อนี้ เดี๋ยวพาเบิ่งสวนเนาะค่ะเนาะ อากาศเริ่มร้อนสวนเฮาก็เริ่ม เอ่อ สิเข้าที่เข้าทางแบบ ผักก็เริ่มงาม หน่อไม้ก็เริ่มออกหน่อเนาะค่ะเนาะ หน่อไม้ที่เราเอามาปลูกกันพี่น้องก็สิจำได้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้พาชมสวนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็ทางขึ้น ทางขึ้นไปอั่นหม้องนั่งเล่นเฮาเนาะค่ะเนาะ หม้องนั่งเล่นชมสวนเฮา ก็สิโรยไปด้วยกลีบดอกไม้ค่ะพี่น้อง ดอกไม้ดอกน้อยๆงามๆค่ะพี่น้อง หอมขนาดเลยค่ะนี่ เขาสิมีกลิ่นหอมค่ะพี่น้องค่ะ กลิ่นเขาสิหอม เวลาที่เฮาย่างมาแถวๆนี้นี่กลิ่นสิหอม เวหรือเวลาเวลาที่เฮานะ อั่น อยู่เทิงๆคือกันค่ะ เวลาที่ลมโชยไปจั่งซี้กลิ่นเขาก็สิหอมเนาะค่ะเนาะ สิได้กลิ่นหอมมาก อันนี้เดี๋ยวพาไปเบิ่งดอกกุหลาบ พี่น้องก็สิจำได้เนาะค่ะเนาะ ดอกกุหลาบที่เราปลูกกันตอนนี้เริ่มเป็นดอกแล้วนะคะ เป็นซ้อมดอกแล้ว ยังตอนนี้ยังบ่ทันได้บานเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเขาบานแล้วเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกใหม่เทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้ไปเอาดอกอันต้นลาเวนเดอร์มาปลูกค่ะพี่น้อง ลาเวนเดอร์มันเป็นเวลาหน้าหิมะมันบ่ตายเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวปีหน้าเขาก็สิเกิดมาเป็นพุ่มใหญ่ๆอะค่ะพี่น้อง อันทุกๆปีเขาก็สิใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ก็สิมาปลูกไว้ประมาณสี่กอค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวอนาคตกะว่าให้เขาเป็นพุ่มเนาะค่ะเนาะ เขาก็สิเป็นพุ่ม นี่ต้นหนึ่ง นี่ต้นหนึ่ง อีกสองต้นอยู่ อยู่ทางนี้ นี่ นี่อีกต้นหนึ่ง เดี๋ยวเรามารอเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ อยากให้เขาเป็นจั่งซี้ค่ะ นี่ อยากให้เขาเป็นสายไปจั่งซี้เนาะ นะ ปลูกใหญ่ๆไป เดี๋ยวพอเขาเป็นพุ่มลาเวนเดอร์มันก็สิออกเป็นสีม่วงๆบ่คะ นี่ มันก็สิยาวไป ก็สิเบิ่งสวยงามซั่นดอกค่ะ นี่ก็เป็นดอกไม้ ปลูกในอัน ในอันเตาปิ้งย่างฮ้างเฮาล่ะค่ะพี่น้อง เตาปิ้งเตาย่างที่เฮาอั่นมันมันพังมันฮ้างแล้วเนาะค่ะเนาะเฮาก็บ่ถิ้มค่ะพี่น้องเอามาปลูกดอกไม้ได้เสย นี่ฝาเขาก็หงายขึ้น หงายขึ้นก็ปลูกดอกไม้ได้เสยเลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่เฮาก็เอามาดัดแปลงเอาเนาะค่ะเนาะเฮาก็บ่ต้องไปหาซื้อให้มันเปลืองเงินเปลืองทอง ส่วนตัวนี้นี่ญาติแฟนเพิ่นให้มาเป็นของขวัญแบบเพิ่นมาเยี่ยมบ้านน่ะค่ะเพิ่นก็ซื้อมาฝาก เฮาก็เอามาตกแต่งเอาค่ะอิหยังที่เรามีในสวนเนาะค่ะเนาะเฮามาตกแต่งเบิ่งจัดให้มันเข้ากัน มันก็สิได้ออกมาเป็นลักษณะนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะคนมักสวนก็เฮ็ดทดลองไปทั่วไปทีปแล้วค่ะพี่น้อง ส่วนตัวนี้ก็เป็นฟริงโรส หอมๆค่ะดอกเขาดอกเขาก็หอมคือกันค่ะพี่น้องค่ะ ยืนอยู่นี่หอมกลิ่นดอกอันนี้มาโอ้ยหอมชื่นใจ ดอกกุหลาบเราก็กำลังสิบานค่ะพี่น้อง บ่มีอันว่าเฮาสิใส่ปุ๋ยนะคะนี่บ่ได้ใส่ปุ๋ยอันเคมีนะคะนี่ใส่ปุ๋ยอันจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับจุลินทรีย์ไข่กับนมสดที่เฮาเฮ็ดกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เฮาเฮ็ดไปแล้วเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งกันว่าตอนนี้สิเป็นจั่งใดตอนนี้ชมดอกไม้ไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ส่วนตัวนี้เป็นดอกกุหลาบป่าค่ะพี่น้องดอกกุหลาบป่า ตัดแต่งกิ่งบ่ให้เขาใหญ่เนาะค่ะเนาะเฮ็ดให้เขาเป็นทรงพุ่มก็สิได้ออกมาเป็นแบบนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนดอกกุหลาบสีเหลืองนี่ก็หอมคือกันค่ะพี่น้อง เคยตัดไปเหน็บไว้ เหน็บกับขี้ดินไว้ซื่อนี่แหละค่ะเกิดรากเสยเลยค่ะพี่น้องค่ะ เอาไปเหน็บไว้ซื่อๆก็เกิดรากขึ้นเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งค่ะต้นลูกเขา อยู่หน้าบ้านอันนี้ต้นแม่ เดี๋ยวต้นที่เอาไปเหน็บไว้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ดอกกุหลาบสีชมพูอันนี้ส่วนดอกกุหลาบสีชมพูนี่บ่หอมค่ะพี่น้องค่ะ บ่หอม แต่ว่าดอกเขาดกดกค่ะพี่น้องเป็นดอกดกดีดี ดอกไม้ในสวนเนาะพี่มีให้ได้เบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ตอนนี้เริ่มร้อน สวนเฮาก็สิเริ่ม เริ่มใหญ่ของทุกอย่างที่ปลูกก็สิเริ่ม เห็นบ่คะนี่ กุหลาบเฮาหดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปเนาะค่ะเนาะแตกมาเบิ่งดูเพียง อากาศเขาดีพร้อมต้องอากาศนำเนาะค่ะเนาะแล้วก็ปุ๋ยดีเฮาก็ สิได้มีดอกไม้เบิ่งผัก สวยๆงามๆไว้กิน ส่วนอันนี้เป็นสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่อันป่านะคะพี่น้องนี่ สตรอเบอรี่ป่าหน่วยเขาสิประมาณส่ำนี้แหละค่ะ หน่วยบ่ใหญ่แต่ว่าวิตามินหลาย วิตามินหลาย เป็นไม่ได้น้อยก็สุกแล้ว แซ่บคือกันค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนนี้เป็นมะเขือเทศค่ะพี่น้อง มะเขือเทศที่เราปลูกในกระถางเบิ่งนี่ค่ะอากาศมันร้อนมันก็วุบวุบวุบเลย เฮ็ดไปทั่วประเทศแล้วค่ะพี่น้องนี่เป็นต้นผักเกษตร เฮ็ดไปเนาะค่ะเนาะเฮ็ดเล่นไปหาได้กินซั่นดอกปลูกเล่นปลูกหัวไปใส่กระคู่ห้างก็ปลูกค่ะพี่น้อง
Na, du bleibst. Hallo.
Hallo.
Da bleibst du. Ja, so, gell? Weil da ist schon sehr heiß. Schau, die Mai hat einen Hut auf. Fesch.
<laughs> Danke. <laughs> Danke. Dir auch?
Heute, gell?
โอ้พี่น้องเพื่อนบ้านค่ะพี่น้อง
Ja.
เพื่อนบ้านชม
Ich habe
เจ้า
fünfunddreißig Grad oben.
คืออั่น
Ja.
น่าฮักแท้มื้อนี้ว่าซั่นว่าใส่ชุดนี้น่าฮักแท้ว่าซั่นป๊าด
Ja.
แล้วก็ว่ามื้อนี้ร้อนร้อน
Ja. Ja.
อันสามสิบสามองศาร้อนหลายว่าซั่นว่าค่ะ
Ja.
เพิ่นบอกว่าบ้านเพิ่นร้อนสามสิบสามองศาก็เลยบอกเพิ่นไปว่าบ้านข้อยน่ะร้อนตั้งสามสิบห้าองศาพู้นน่ะซั้นดอกค่ะพี่น้องค่ะ บ้านเฮาหลังบ้านมันสูงกว่าเพิ่นเนาะค่ะเนาะเฮาอยู่บนเขาสูงกว่าเพิ่นไปหน่อยหนึ่งเฮาก็เลยร้อนกว่าเพิ่นไปนิดนึงค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนอันนี้เป็นต้นกระทกรกเนาะค่ะเนาะปลูกไว้กินยอดมันค่ะพี่น้องหน่วยมันคือสิบ่ได้กินดอก ปลูกเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ปลูกเล่นไปค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งค่ะดอกไม้เป็นตาสะออนเนาะค่ะเนาะออนซอนกับดอกไม้นี่แหละค่ะพี่น้อง ปลูกใส่กระถางงามคักงามแน่เบิ่งได้หยังคะพี่น้องโอ้ยงามสวยงามชอบดอกไม้ นี่แหละค่ะหน้าบ้านก็กำลังบาน ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีค่ะ ปุ๋ยเราก็ทำเองใช้เองค่ะพี่น้องค่ะ ยิ่งเบิ่งไปยิ่งเพลินไปเลยค่ะพี่น้องตอนเช้ามาจิบกาแฟเบิ่งสวนเฮาเนาะค่ะเนาะเบิ่งสวนเฮาไปชมดอกไม้จิบกาแฟไปมีความสุขค่ะพี่น้องเบิ่งค่ะ เขายังสิย่อยลงอีกไหมเด้อค่ะพี่น้องยังสิย่อยยังสิบานอีกไหมได้อยู่ค่ะพี่น้องค่ะ อ่อนซ้อนเนาะค่ะเนาะ คนปลูกก็ดีใจนะคะเห็นสวยๆจั่งซี้มีความสุขค่ะพี่น้อง ต่อไปจาก ชมดอกไม้ก็ชมสลัดต่อเลยเนาะค่ะเนาะสวนผักเฮา เนี่ยค่ะผักเขียว กรอบ กรอบอีหลีค่ะปุ๋ยที่เราใช้นี่กรอบ ถั่วเราก็ ที่ปลูกไว้ก็เริ่มเท้าเคี้ยขึ้นไปแล้วค่ะ
Ja, ja, müssen wir auch schauen, wo wir immer nicht weitergehen müssen. Vielleicht eventuell helfen.
หนึ่งอาทิตย์ เพิ่นว่าฝนสิบ่ตกประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะพี่น้อง
Dann kannst du schon fahren mit ihr. Das geht schon. Bringe ich den
อันนี้เป็นบักแตงโมเราซื้อมาปลูกกันที่อยู่ในบ้านผักนะคะพี่น้อง เห็นบ่เขาก็บ่ใหญ่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ
Ja, das können wir natürlich auch
คล้ายๆว่าเขายังปรับตัวบ่ทันได้เนาะค่ะเนาะแต่ว่าเขาก็เริ่มแตก เริ่มแตกแขนงมานะคะพี่น้องนี่
Genau probieren. Na, wir machen ganz sicher. Gell? Weil es brav bist.
นี่เป็นกระเทียมเรา
Und wir sind ja da, wir helfen.
ซูกินี่ก็กำลังสิใหญ่ค่ะพี่น้อง ใกล้สิได้เอามาลวกกินกับป่นแล้วค่ะ เดี๋ยวอั่นมื้อนี้สิอั่นเอาตะข่ายออกค่ะพี่น้องเอาตะข่ายออกเพราะว่าเวลาเรารดน้ำนะเราใช้อัตโนมัติเนาะค่ะเนาะเราใช้ระบบอัตโนมัติเขาเขาก็สิขีดเองของเขาถ้าเรามี อันอุโมงค์มีอันตะข่ายกั้นน่ะน้ำมันก็สิบ่ไปหาอั่น แปลงอื่นน่ะค่ะพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้สิรื้อออกค่ะ ตอนนี้ผักทุกอย่างก็กำลังสิงามเนาะค่ะเนาะ อากาศเริ่มดีขึ้นผักเราก็เริ่มแตกยอดเริ่ม โป่งขึ้นมาบักพริกก็เริ่มใหญ่บักเขือก็เริ่มใหญ่ปลูกผักในต่างแดนปลูกยากมากเลยค่ะพี่น้องค่ะเนี่ยอากาศเนี่ยฝนตกอยู่เป็นเดือน ฝนตกอยู่เป็นเดือนหนาวอยู่จริงๆอ่ะมันมันควรสิปลูกผักได้โตไวกว่านี้เนาะทุกๆปีแต่ปีนี้บ่รู้เกิดอิหยังขึ้นค่ะดินฟ้าอากาศแปรปรวนคือกันเลยค่ะอยู่ต่างประเทศก็ได้ ผักก็ บ่ ตรงตามฤดูกาลผลหมากรากไม้ก็ปีนี้ช้ามากเนี่ยค่ะ เริ่มงามแล้ว ดอกไม้เขาก็เริ่มงามแล้วค่ะ เดี๋ยวค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันต้นกุหลาบเขาแตกหน่อเนาะค่ะเนาะ แตกหน่อขึ้นมาหน่อบักใหญ่ค่ะพี่น้อง ใส่ปุ๋ยอันนี้แหละค่ะพี่น้อง ปุ๋ยที่เราเฮ็ดเองนี่แหละค่ะพี่น้อง อยากให้พี่น้องเฮ็ดใช้กันเนาะค่ะเนาะ มันได้ผลเกินคาดอีหลีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ผักเราก็ได้กินปลอดสารแถม เนี่ย เห็นบ่คะ แตกออกมาโห น่าเหลือเชื่อมากเลยค่ะ โดยที่เราบ่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีตามร้านค้าค่ะ เฮ็ดเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดใช้กันเด้อค่ะเด้อ ส่วนนี้นี่ค่ะ ต้นที่ว่าเราเอาอั่นก้านมันมาเสียบ เอามาเสียบไว้นี่ค่ะ ติดเลยค่ะพี่น้องค่ะ กำลังเป็นดอก กำลังเป็นซ้อมดอกเนาะค่ะเนาะ หอมหอมเลยค่ะนี่ เดี๋ยวปีนี้สิลองเอาเสียบไว้หลายๆหม้อง เพราะว่ากลิ่นเขาหอมนะคะ ดอกใหญ่นำ ดอกสีเหลืองพี่น้องที่เอาให้เบิ่งแล้วค่ะ ส่วนนี้เป็นดอกกุหลาบแดง นี่ค่ะพี่น้อง บักเขือเทศเราก็เริ่มเป็นดอกแล้วนะคะเนาะ อากาศเริ่มร้อนบักเขือเทศก็เริ่มเป็นดอกละ เริ่ม เริ่มสิมีลูกเล็กๆขึ้นมา ปลูกใส่กระถางนะคะเนี่ย ดินก็บ่ได้เปลี่ยนค่ะ ใส่ดินเก่าของปีที่แล้วเนาะค่ะเนาะ คิดว่าจุลินทรีย์มันอยู่ในนี่หลายแล้วก็เลยบ่ได้เปลี่ยนดินค่ะ นี่ค่ะ อันจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราเฮ็ดกันไว้ ผ่านไปสี่วัน เดี๋ยวสิให้เบิ่งค่ะพี่น้อง ผ่านไปสี่วันนะ ถ้าแดดดีๆเนาะค่ะเนาะ เขาก็สิแดงไว้เขียวไว้ค่ะพี่น้อง นี่อันนี้สีแดง เห็นบ่คะ สี่ สี่วัน สี่วันผ่านไปเองนะคะนี่ เห็นบ่ เราได้ประมาณจากสองอาทิตย์ อาทิตย์สองอาทิตย์นี่เราก็ใช้ได้แล้วค่ะพี่น้องค่ะ เราก็สิได้เอาไปใช้หดผัก ใส่ เอ่อ กับขี้ไก่เรา ผู้ใดมีปุ๋ยคอกเนาะค่ะเนาะ บ่เทราดใส่กับปุ๋ยคอก ก็สิได้เป็นไวค่ะพี่น้อง เราก็สิได้เอาอั่นมูลสัตว์อะมาใส่สวนผักเราได้ไวขึ้น โดยที่ผักเราบ่เกิดการเสียหายเนาะค่ะเนาะ สีเขางามเนาะค่ะเนาะ น่ะ มหัศจรรย์มากเลยนะคะพี่น้อง ใส่ไข่แค่ช้อนเดียวแต่ละขวดเนี่ย มีแค่ไข่นะคะ ลองกลับไปเบิ่งเด้อค่ะเด้อ กลับไปเบิ่งวิดีโอเก่าที่เฮ็ดไว้แล้วนะคะ ลองย้อนกลับไปเบิ่งค่ะพี่น้อง พี่น้องสิเห็นเฮ็ดง่ายๆค่ะ ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วค่ะพี่น้องค่ะ กับจุลินทรีย์อั่นไข่นมสดเนาะค่ะเนาะ นี่ ส่วนน้อยๆเฮ็ดไปเฮ็ดมาได้แบบจั่งซี้เลยค่ะพี่น้อง เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไปก็ได้ออกมาพอเบิ่งอยู่เนาะค่ะเนาะ แต่งไปเฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องค่ะ ต้นทานตะวันที่เอามาปลูก พี่น้องจำได้บ่คะ เดี๋ยวจักหน่อยก็บานละ นี่พี่น้องพามาเบิ่งนี่ค่ะ หน่อไม้เฮาค่ะหน่อไม้เฮาเป็นหน่อแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สามหน่อเลยค่ะกอนี่ ปีหน้าก็สิได้มีหน่อไม้กินแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ปีนี้เอาเขาไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะยังบ่ได้กินเขาเทื่อ เดี๋ยวไปกินปีหน้า ส่วนกอนี่เป็นหน่อหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่ ไอ้สองหน่อแม่ปะใดอ่ะนี่อีกหน่อหนึ่งอ่ะอยู่ข้างในหน่อน้อยๆนะคะ นี่สองหน่ออุ้ยปีหน้าเราก็จะมีหน่อไม้กินแล้ว เบิ่งไก่เอว ไก่ ฮัลโหลฮัลโหล มากันทำไม วันนี้ยังไม่ทันได้มีอาหารให้เลย กินจนพุงกลางแล้วเนี่ย กินจนไม่รู้จะกินยังไงแล้วเนี่ยฮะ ฮะ กินจนไม่รู้จะกินยังไงแล้วเด็ดเด็ดหญ่ายเขาหน่อยนึงนะคะเนาะ อุตส่าห์มาหามาเล่นน้ำจะเข้ากล้องหลายตี เดี๋ยวหญ่ายเขาหน่อยนึงหญ่ายเขากินหน่อยนึง อุ้ยอยากเข้ากล้องหลายอยากเข้ากล้องหลาย อืม สบายดีไหม สบายดีกันไหมมื้อนี้ได้ไข่เก้าหน่วยค่ะพี่น้อง ไก่ไข่อารมณ์ดีเฮาเนาะค่ะเนาะ ไก่แม่มีอยู่เก้าตัวไข่มื้อละเก้าหน่วยค่ะพี่น้อง บางมื้อก็แปดหน่วยแต่ว่าอั่นแปดหน่วยนี่ อันบ่ค่อยมีส่วนมากเขาสิขายให้มื้อละเก้าหน่วยเก้าหน่วย ถือว่าดีอยู่ค่ะพี่น้อง อยู่กับไก่กับสวนสิแหละค่ะ น้องค่ะ นอนอยู่นี่ก็มีแต่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วยค่ะพี่น้องค่ะ เฮ็ดทิมไว้ค่ะ วางปะง่องไปอย่างอยู่นะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้อง บ่ให้หมดเนาะค่ะเนาะเฮ็ดไปเรื่อยๆ อันนี้ดอกพุดซ้อนบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ดอกพุดซ้อนบ้านเฮา อันนี้เป็นต้นบักกูดค่ะพี่น้องใบบักกูด นี่ค่ะ อันนี้เป็นต้นยานางค่ะพี่น้อง นี่ ยานางเฮากำลังสิแตก โป่งยอดละ สิได้มียานางกินเนาะค่ะเนาะหน่อไม้เฮาก็เริ่มมีแล้วยานางเฮาก็เริ่มแตกแล้วปีหน้าสิได้กินอยู่ดอกค่ะถ้าต้นยานางบ่ตายเนาะค่ะเนาะ เลี้ยงยากยากค่ะพี่น้องต้นยานางนี่เลี้ยงยากหลายอีหลี บัวก็กำลังสิใหญ่ค่ะพี่น้องบัวกำลังสิใหญ่ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่เฮาเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยเราก็จะได้กินสตรอเบอรี่แล้ว เดี๋ยว คลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวมันสิยาวโพดเนาะค่ะเนาะ เจอกันคลิปหน้านะคะพี่น้องค่ะเจอกันคลิปหน้าจ้า สวน เรากำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆดอกไม้ก็กำลังใหญ่ขึ้นเรื่อยๆผักก็กำลังงามเดี๋ยวจะมาถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ อัปเดตสวน MAILY BAN BAN ค่ะพี่น้องค่ะมีอหย่างใหม่ๆเดี๋ยวสิมาให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณค่ะที่รับชมนะคะขอบคุณที่กดติดตามค่ะ บ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายค่ะ